คิดและทำนำสู่ความสำเร็จ นางบังอร รัตนสวนจิก ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ระดับสี่ ได้มาปฏิบัติงานครั้งแรกที่สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขต มหาสารคาม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และได้บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทำงานที่ งานบริการยืมคืน มีหน้าที่ บริการยืมคืนจัดชั้นหนังสือ บริการยืมคืนผู้ใช้บริการทั่วไปทุกคนค่ะ แล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ย้ายลงมาทำงานอยู่กลุ่มงานเทคนิค ทำหน้าที่เกี่ยวกับการบันทึกรายการบรรณานุกรม การเตรียมออกหนังสือ การคีย์นิวหนังสือเข้าฐานข้อมูลวลัยออโตลิบ แล้วก็การบันทึกรายการบรรณานุกรม ที่ทำงานในแคตตาล็อกนะคะ จะมีการส่วนร่วมในการจัดทำห้องสมุด ทั้งภายในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัยนะคะ มีทั้งห้องสมุดพร้อมปัญญา ห้องสมุดคณะแพทย์ ห้องสมุดวิไลการเมืองการปกครอง แล้วก็ห้องสมุดวัดศรีสวัสดิ์ ห้องสมุดวัดอภิสิทธิ์ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านมะกอก ห้องสมุดโรงเรียนเขียบนนสแบงดอนมัน ก็ห้องสมุดคณะคณะมนุษย์ค่ะ สำนักวิทยาบริการได้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ชีวิตให้ความรัก มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีผู้บริหารที่ดี ทั้งให้ความรักความรู้ และที่ตัวเองประทับใจมากที่สุดที่สำนักให้นะคะ คือ ได้รับคัดเลือกเป็นบุคลากรดีเด่นด้านการปฏิบัติงาน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักวิทยาบริการก็เหมือนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่ตัวเองทำงานได้มากที่สุดเลย เพราะว่าส่วนมากจะจะได้มาอยู่ที่สำนักเป็นส่วนใหญ่ คือได้ให้ความรู้ให้ครอบครัวให้ความรัก และมีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นตลอดไปค่ะ